เขียนชื่อเจ้าของ ครอบครัวจะได้เด้อ นี่ครอบครัวผู้ที่ล่วงลับไปมันก็เขียนได้เพิ่นที่ได้ไป
อะระหะโต
ครับพิธีบวงสรวง
สัมมา สัมพุทธัสสะ
สร้าง รูปเหมือน
อิมินา
องค์ใหญ่
สกาเลนะ
หลวงปู่โสฬสยโสธโลนะครับนะฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
พุทธัง อภิปูชยามะ
ของ
อิมินา
ปราจีนบุรีนะครับ
สกาเลนะ
นะปัจจุบันนี้ท่านละสังขารไปแล้วนะสังขารของท่านก็ยังเก็บรักษาไว้อยู่ที่
ธัมมัง อภิปูชยามะ
นะมหามณฑป
อิมินาสกาเลนะ
นะครับ
สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวาพุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม
ครับนะ
ธัมมังนามัสสามิ
ผู้ดำเนินการดูแบบนะในการจัดสร้างก็คือคุณอาสมชัยยาจันทา
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ผู้ที่หาทุนในการจัดสร้างก็คือ
สังฆังนะมามิ
คุณ สุภลิตพิมพวัฒน์นะครับนะตอนนี้นะพิธีบวงสรวง
พุทธบูชา มหาเตชะวันโต
จัดสร้าง
ธัมมบูชา
หลวงปู่ นะหลวงปู่โสฬสนะครับองค์ใหญ่นะครับ
มหาปัญญวันโต สังฆบูชา
หน้าตักนะประมาณ 12 เมตรนะฮะ
มหาโภควาโห
เป็นโลหะทั้งองค์นะครับนะเดี๋ยวจะมีการ
ติโลกนาถัง อภิปูชยามิ
นะมีการเททอง นะวันนี้จะเทแบบ2 ส่วนนะฮะ 2ส่วน
สาธุอุกาสา
นะด้านบนนะครับ2ส่วน
อิโรเม เทพเทวานัง
ใช้
พระอินทร์
โลหะ
เทวานัง
หลายตันทีเดียวนะครับ
พระพรหมเทวานัง พระพิฆเนศวรเทวานัง พระภูมิชัยมงคล พระภูมิเจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่ดั้งเดิม ทั้งก่อนเก่า
ครับก็ ภายในประลัมพิธีก็มี
และปัจจุบัน พระบารมี
นะมีภาพของหลวงปู่โสฬส
แห่งองค์หลวงปู่โสรส
ยโสธโลนะครับ
ยโสธโร
นะพราหมณ์
แห่งวัดโคกอุทองนี้
เจ้าพิธีนะฮะ
ตลอดจน
ได้ประกอบพิธีอัญเชิญ
พระบารมี แห่งองค์หลวงปู่หลวงพ่อ
บารมีเทพเทวานะครับ
ทุกๆพระองค์ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอกราบอาราธนาอัญเชิญ พระบารมี แห่งทุกท่านนั้น ได้โปรดเสด็จมา ณสถานที่ อันเป็นมงคล ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
ครับนะพิธีจะมีขึ้นใน
สีวันนี้เป็นวันด
ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายตอนนี้เกจิ
ี เราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
นะเดินทางมา ถึงเนี่ยหลายองค์แล้วนะครับ
ได้จัดตกแต่ง
นะก็มีหลวงปู่แก้ว วัดอัมพวัน
บายสีซ้ายขวา
อุบลหลวงปู่เร็ว
หัวหมูเป็ดไก่
นะวัดหนองโนอุบลแล้วก็มี
ผลไม้ตามฤดูกาล
ครูบากฤษดานะครับนักเกจิดังภาคเหนือก็
ขนมหวานหลายสิ่ง
มาด้วยนะฮะ
หมากพลูเป็นต้น มาถวาย ขอพระบารมี แห่งทุกท่านนั้น ได้โปรดเสด็จมา
ครับอันนี้คือ
พร้อมทั้ง
นะโปสเตอร์นะครับ
ได้โปรดจงรับ
นะโปสเตอร์
เครื่องสักการะ
เป็นวัตถุมงคลของหลวงปู่โสรสยโสธโลนะครับนะก็ได้รับความนิยมหมดแล้วนะครับวัตถุมงคล
พีสังเวย บูชา ทั้งหลายเหล่านี้
นะ
ของเราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สนนการเล่นหา ค่อนข้างสูงแล้วนะครับนะอย่าง
เพื่อประโยชน์
เนื้อทองคำเนี่ยเค
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
ยมีการเปลี่ยนมือกันถึงหลักล้านนะฮะ
มั่งมีสีสุข หมดทุกข์หมดโศก
ในสายของ นะหลวงปู่หมุน
หมดโรคหมดภัย
นะมาเล่นวัตถุมงคลในสายของหลวงปู่โสรสเนี่ยเยอะเลยนะครับเพราะว่า
ปราศจาก เสนียดจันไร
นะวัตถุมงคลหลวงปู่โสรสมีพิมพ์ที่สวยงามแล้วก็
ปราศจาก โรคาพาธ ทำการสิ่งใดๆขอให้พบแต่ความสำเร็จ
มาตรฐานสากล นะแล้วก็มี นะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นการจัดสร้างเนี่ยหลวงปู่โสรสปลุกเสกทั้งหมด
จะเดินทางไปไหนใกล้ไกล
หลวงปู่โสรสมรณภาพเมื่อปี 2555นะฮะ
ขอจงแคล้วคลาดปลอดภัย
55ที่ท่านมรณภาพ
มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชู
นะหลังจากท่านมรณภาพนี่นะครับ ก็
มีโชคมีลาภ
เกิด นะสิ่งที่ปาฏิหาริย์ขึ้นกับ
มีสุข
ผู้ที่ครอบครองวัตถุมงคล
ทุกการทุกเมื่อ
ของท่านหลายคนทีเดียว
หากมีสิ่งหนึ่ง
นะครับ
ประการใด
ตอนนี้พิธีบวงสรวงนะครับ
ขาดตกบกพร่อง เกินหรือขาดไปบ้าง
ก็ม
ขีอท่านอย่าได้สั่ง
คุณอา สมชัยยาจันทา
ซึ่งเมตตา
นะแล้วก็คุณเดชาสุภฤทธิ์พิมพวิทย์พิมพวัฒน์ขอโทษนะ
กรุณาอภัยโทษ พร้อมทั้ง
สุภฤทธิ์พิมพวัฒน์นะเป็น
ประสาทประสิทธิ์
ประธาน
พระพรชัย
นะในพิธีครับ
ให้การกระทำการ หล่อพระเศียร ของท่านหลวงปู่ โสรสวโสธโร ในวันนี้นั้น ขอจงเป็นไป โดยเป็นผลสำเร็จ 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 ตลอดจน ขอพระบารมี จงได้ประสิทธิ ประสาทพรชัย พร้อมทั้ง เปิดทาง เปิดแสงสว่าง เปิดโชคเปิดลาภ เปิดหน้าที่การงาน และการเงิน ตลอดจน ธุรกิจการค้า การงานใดๆของเราข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอจงประสบผลสำเร็จ ขอจงประสบความสำเร็จ ขอจงประสบความสำเร็จ ในเร็ววัน นี้ด้วยเทิน
หย่อนมานิดหนึ่งถ้าตึงก็หย่อนแค่นั้นนะครับนะ ก็เหมือนชีวิตเรา
นะขอโทษนะครับว่านะอาจ
ถ้าชีวิตเรามันตึงมันเครียดอะไรก็
จะมีปัญหาเรื่อง
ปล่อยวางนะครับปล่อยวางจะได้หย่อนจะได้เบา
สั่นไหวบ้างเนี่ยนะครับเพราะว่า
จะได้คลายลงเนี่ยนะครับนะ เดี๋ยวพระเดชพระคุณองค์ประธานสงฆ์ ท่านเจ้าคุณพระพิสารศึกษากรด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีได้เมตตาหย่อนแผ่นทองลงในเบ้าหลอ ลงในช้อนที่จะไปหย่อนลงในเบ้าหลอมนะครับ ท่านพัชรีสารสินท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี ครอบครัวยาจันทา ครอบครัวยาจันทา ครอบครัวยาจันทาครอบครัวพิมพวัฒน์อะไรครับนะฮะ ครอบครัวพิมพวัฒน์รวมทั้งพี่น้องสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา พวกเราเป็นคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับทุกท่าน พระเดชพระคุณหย่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะได้ไปทองพระเดชพระคุณ บนอาสงฆ์ ยกไปหรือยังครับยกไปหรือยัง จะได้ประกอบพิธีเททองพระเดชพระคุณได้โปรดเมตตาชยันโตเลยนะครับ บนอาสงฆ์ก็จะได้เทหล่อ กลับได้ที่หรือยัง
อ้าว ชยันโต
เชิญ เดี๋ยวถ้าทองได้ ทองได้ที่ยังไงแล้วก็
ยันโตโพธิยาโมเล
นะพระชยันโตนะครับ
สักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโห
นะเทฮะ คือต้อง นะพระชยันโตนี่
อิชย สุชยมังคะเล
ตอนเทลงเบ้านะฮะ
อปราชิตบัลลังเก
นะลงเบ้านะครับตอนนี้นะช่างก็เอา
สีเสปตวิโภคะเลอวิเศ
น้ำทองเทลงเบ้านะครับ นะ
เก
ตอนนี้ฮะ
สัพพพุทธานังคาคาปัตโตปะโพธติตุนาคาตังสุมังคลังสุปะปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังมังปัจจาริสุปทา
นะพระชยันโตแล้วนะครับ นะ วันนี้เกจิอาจารย์นะชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกตาม
นังกายกัมมัง
นาทิตนะครับ ก็จะมีหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับ
จากกัมมังปทานทินังปทานทินังมโน
หลวงปู่ทองดำ วัด ถ้ำตะเคียนทองลพบุรีนะฮะมีหลวงปู่แก้ว
กัมมังปณิทิเตปท
วัดอัมพวันอยู่ที่อุบลราชธานีหลวงนะมีครูบากฤษดานะครับและลำพูนนะมาทางเหนือเลยนะครับ วัดนะสันพระเจ้าแดงนะอยู่ทางภาคเหนือนะครับท่านก็มานั่งปกนะอธิษฐานจิต